สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ 8 ต้นไม้ริมรั้วที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน สร้างธรรมชาติ เสริมดวงเสริมสิริมงคล และมีความหมายที่ดีค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ ความนิยมในการเลือกต้นไม้ หรือการปลูกต้นไม้ในบ้าน หรือบริเวณบ้านนั้น เป็นที่นิยม และมีคนให้ความสนใจกันมากขึ้น ซึ่งการเลือกปลูกต้นไม้ภายในบริเวณบ้านนั้น ก็มีด้วยกันหลากหลายวัตถุประสงค์ อาจต้องการปลูกต้นไม้ต้นเล็ก หรือไม้ประดับ เพื่อเพิ่มความสดชื่นและความสวยงามให้แก่บริเวณบ้าน หรือบางคนอาจชอบปลูกต้นไม้ใหญ่ เพื่อต้องการร่มเงาให้กับบริเวณบ้าน หรืออาจจะมีอีกหลายคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและธรรมชาติไปพร้อมๆกัน โดยการเลือกปลูกต้นไม้ริมรั้ว เป็นเสมือนรั้วสีเขียว ที่นอกจากช่วยพรางตาให้กับตัวบ้านแล้ว ยังช่วยสร้างความร่มรื่นและความสดชื่นให้อีกด้วย 1. ต้นแก้ว ถือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ดอกสีขาว แถมยังมีกลิ่นหอม ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี เชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกไว้ จะทำให้มีความเบิกบาน จิตใจบริสุทธิ์ เพราะแก้วคือความใสสะอาด ความสดใส ทั้งยังสามารถนำดอกแก้วไปใช้ในพิธีบูชาพระในทางศาสนาได้ 2. ต้นโมก ดอกของต้นโมกนั้นมีสีขาวสะอาด มีกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวัน นอกจากจะให้ความสบายตาแล้ว ยังให้ความสบายใจอีกด้วย เชื่อกันว่าหากปลูกต้นโมกเอาไว้ในบ้าน จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์สะอาด มีแต่ความสุขกายสุขใจ รอดพ้นจากสิ่งที่นำความทุกข์ร้อนมาสู่คนในครอบครัว 3. ต้นพลับพลึง ถือเป็นพืชล้มลุกหลายฤดู มีความทนทาน ชอบขึ้นในดินที่มีความชื้น สามารถทนอยู่ในดินที่ไม่ค่อยระบายน้ำ หรือที่แห้งแล้งในบางช่วงได้ 4. ต้นไทรเกาหลี เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกริมรั้วเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะปลูกเอาไว้ทำเป็นแนวรั้ว หรือปลูกริมกำแพง ร่วมกับพืชดอกชนิดอื่นๆ มีลักษณะไม้ทรงพุ่มสูง และทรงของพุ่มจะค่อนข้างแน่น ตัวพุ่มประกอบไปด้วยใบสีเขียวสด ที่เรียงตัวซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ 5. ต้นไผ่ ถือเป็นพืชที่ดูแลง่าย ใบของไผ่จะบังแสงแดดไม่ให้ส่องถึงพื้น ควรปลูกต้นไผ่ไว้ริมรั้วของบ้าน หรือบริเวณที่โล่งกว้าง ให้ต้นไผ่ได้แตกหน่อเจริญงอกงาม และควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออก เพื่อให้ต้นไผ่ได้รับแสงแดดยามเช้า ซึ่งต้นไผ่นั้นมีหลายชนิด เชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกไผ่สีสุก จะทำให้สมาชิกในบ้านประสบความสำเร็จ 6. ต้นเข็ม เชื่อกันว่าปลูกต้นเข็มนั้น จะช่วยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้อยู่อาศัย ต้นเข็มนั้นชอบแสงแดดจัดๆหรือแสงแดดกลางแจ้ง ต้องการน้ำปริมาณปานกลาง แนะนำให้รดน้ำสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง ซึ่งหากต้องการปลูกประดับแนวรั้ว แนะนำให้ลงต้นเข็มติดกัน ให้โตในลักษณะจับกลุ่ม ข้อที่ 7 ต้นเฟื่องฟ้า คนไทยโบราณยังมีความเชื่ออีกว่า เฟื่องฟ้าเป็นไม้มงคลสำคัญของเทศกาลตรุษจีน เพราะต้นเฟื่องฟ้าสามารถออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงทำให้บางคนเรียกต้นเฟื่องฟ้าว่าต้นตรุษจีน ดังนั้นบางคนเชื่อว่า เมื่อช่วงดอกเฟื่องฟ้าบานสะพรั่ง แสดงถึงความเบิกบานสว่างไสวความรุ่งเรืองแห่งชีวิต 8. พุทธรักษา คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้ประจำบ้าน จะช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายแก่บ้าน และผู้อยู่อาศัยได้ เพราะพุทธรักษาเป็นพันไม้ที่คนโบราณเชื่อว่า มีพระเจ้าคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุข ถือเป็นไม้มงคลนั่นเองค่ะ สำหรับตำแหน่งของผู้ปลูกนั้น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันตก ผู้ปลูกควรปลูกในวันพุธ เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เอาประโยชน์ทั่วไปทางดอกให้ปลูกในวันพุธ หากใครที่กำลังคิดหรือต้องการปลูกต้นไม้ริมรั้วเพื่อความสวยงาม และยังเป็นการช่วยพรางตาสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัย และยังให้ความร่มรื่นแก่บ้านของเราอีกด้วย ก็สามารถนำชนิดต้นไม้ที่เรานำมาฝากกันในครั้งนี้ ไปเป็นตัวเลือกได้เช่นกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือสาระที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ